Mustard Seed Podcast ใครมีหูจงฟังเถิด
The key ingredients to a healthy relationship. Love Recipe. สวัสดีครับผมไลฟ์นะครับอาจารย์วาระมีชื่อทนนะฮะเรียกผมว่าพี่ไลฟ์ก็ได้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนี่เป็นครั้งแรกของ Mustard Seed นะฮะที่ทำพอดแคสต์แล้วก็เราอยากจะทำเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะในวันนี้เราจะมาคุยกันในหลายๆเรื่องมากๆชิลๆนะเป็นกันเองอยากให้ทุกคนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมีอะไรก็สามารถคุยกันได้หรือทักเข้ามาพี่ก็เลยอยากจะเริ่ม episode แรกแล้วเป็น episode ที่ค่อนข้างที่จะเข้าไปสู่ความใกล้ชิดในในความสัมพันธ์เพราะว่าสิ่งที่เรากำลังจะคุยอยู่นั้นเป็นเรื่องของคนคุยเคยได้ยินคำว่าคนคุยใช่ไหมทุกคนหนุ่มๆสาวๆไม่ต้องหนุ่มสาวหรอกจริงๆคนแต่งงานแล้วก็มีคนคุยด้วยนะฮะเพราะว่าบางทีเราไม่เข้าใจจริงๆว่าคนคุยคำว่าคนคุยมันคืออะไรคำถามก็คือว่าแล้วพอไม่เข้าใจว่าคนคุยคืออะไรมันก็เลยงงๆมันใช่กิ๊กหรือเปล่าใช่แฟนหรือเปล่าคนคุยมีนิยามคืออะไรเราคุยไปเพื่ออะไรคุยคุยลึกแค่ไหนถึงจะได้หรือถึงจะดีถ้าถ้าไม่ใช่แฟนทำแทนกันได้ไหมคุยแทนกันได้ไหมเอ่อไม่รู้จริงๆนะเพราะว่าคำว่าคนคุยมันมีหลายรูปแบบมากแล้วก็มันเอาจริงๆปัญหาก็คือมันมีความอันตรายอยู่ในนั้นด้วยอันตรายของการเป็นคนคุยเนี่ยก็คือว่าเราจะมาแตะกันทีละเคสทีละเรื่องเลยเพราะถ้าเกิดเราฟังพอดแคสต์แล้วเราอาจจะค้นพบก็ได้ว่าอ้าวเฮ้ยจริงๆฉันเป็นคนคุยอยู่หรือเปล่าวะหรือว่าเรามีคนคุยเยอะหรอวะตกลงถ้าเราไม่ define หรือเราไม่เขียนออกมาว่าคนคุยจริงๆคืออะไรนะเราจะงงๆมากคนคุยจริงๆก็คือคนที่มีสถานภาพติดต่อกันมีความสัมพันธ์มีบทสนทนาที่ลึกซึ้งกว่าคนทั่วไปคุณอ่ะตอนนี้คุณเอาแค่นิยามนี้คุณมีป่ะคนคุยแค่แค่นิยามแค่เนี้ยคุณคุณมีคนคุยป่ะยกมืออ่ายิ้มยิ้มมุมปากยิ้มมุมปากใช่แน่นอนแล้วจริงๆคนคุยเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับคืออยากจะบอกว่าปัญหาคือว่าคนคุยมันมันต้องดูที่ context หรือดูที่บริบทว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนโสดแล้วคุณคุยกับคนหนึ่งอ่ะอันนี้อาจจะผ่านอาจจะผ่านบางคนโสดแต่คุยกันหลายคนมีคนคุยหลายคนไอ้นี่ต้องคิดหน่อยเอ่อบางคนมีแฟนแล้วก็มีคนคุยธรรมดาไอ้นี่เราก็ต้องไปดูซิว่าคุยรูปแบบไหนเดี๋ยวเราจะมาคุยกันแต่อีกอันหนึ่งก็คือมีแฟนแล้วแต่มีการแอบคุยไอ้นี่ค่อนข้างจะอันตรายนะครับเอ่อไม่ใช่อันตรายที่แฟนจะจับได้อันตรายที่ว่ามันทำลายความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าที่มีอยู่เอาล่ะเรามาดูปัญหากันปัญหาคือสถานภาพของความสัมพันธ์ที่คลุมเครือเนี่ยให้ผมพูดใหม่นะให้ผมพูดหน่อยการคุยกันเนี่ยการที่เรามีคนคุยหรือเป็นคนคุยเนี่ยปัญหาแรกเลยก็คือว่าเราคุยลึกซึ้งเราเริ่มความลึกซึ้งในบทสนทนาของเราเนี่ยนะแต่สถานภาพในความสัมพันธ์มันคลุมเครือคือพูดง่ายเราไม่รู้จริงๆเพราะไม่มีใครเคย นิยามว่าคนคุยมันควรจะอยู่ตรงไหนเอาจริงๆสมัยก่อนสมัยก่อนตอนที่แบบปู่ย่าตายายเราพ่อแม่เราสมัยยุคแปดสิบ เก้าสิบเนี่ยนะมันก็จะมีความชัดเจนขาวดำเนี่ยชัดเจนมากในในความสัมพันธ์ก็คือใครที่เป็นเมีย กับใครที่ไม่ใช่เมียไอ้นี่แยกกันชัดเจนมากหรือคนที่เป็นแฟน หรือคนที่ไม่ใช่แฟนมันไม่มีแบบระหว่างกลางเข้าใจไหมมันไม่มีแบบความสัมพันธ์ที่เป็นอย่างนี้เดี๋ยวนี้สมัยนี้เทรนด์ของการที่มีเขาเรียกว่าความเทาในความสัมพันธ์มันมีเยอะมาก เคยได้ยินศัพท์สมัยนี้ไหมกิ๊กซึ่งเราก็ไม่รู้จริงๆว่ากิ๊กก็คืออะไร หรือเด็กเด็กเด็กผมเฮ้ย แกมีเด็กอะหรืออะไรเงี้ยอ่าสมัยนี้มีป๋าขา ป๋าขาเราก็ไม่รู้ว่าไอ้คำว่าป๋าขา sugar daddy อ่าเพราะฉะนั้นคำว่าคุณคนคุยเนี่ยนะมันก็อยู่ในความเทานั้นเพราะฉะนั้นความความความเทาของความสัมพันธ์มันทำให้เกิดความคลุมเครือในความสัมพันธ์อยากจะเล่าให้ฟังว่าตอนที่อยู่อเมริกา ตัวพี่เองมีแฟนแบบมีแฟนเป็นตัวเป็นตนคบกันมาแบบ สามสี่ ปีแล้วแต่แฟนอยู่แคลิฟอร์เนียตัวพี่อยู่ที่เคนตักกี้แล้วขณะที่พี่เรียนอยู่ที่มหาลัยก็มีผู้หญิงญี่ปุ่นนะฮะผู้หญิงญี่ปุ่นผู้ชายไทยที่ฟังอยู่น่าจะเข้าใจดีผู้หญิงญี่ปุ่นก็หน้าตาน่ารักเสียงนะกึกกึกกึกก็เข้ามาแล้วก็มีความใกล้ชิดสนิทสนมไม่ได้เป็นแฟนแต่ว่ามีมีการคุยกันแล้วคุยกันลึกซึ้งขึ้นก็เลยทำให้เราเกิดความสงสัยทำให้มันคลุมเครือมันมันเริ่มลึกซึ้งขึ้นไปเริ่มคุยลึกขึ้นไปมันก็เลยทำให้เราค่อนข้างที่จะ งงงว่าเรารู้สึกอะไรกับเขาหรือเขารู้สึกอะไรกับเราทำให้บางทีความเป็นเพื่อนก็ไม่ใช่ความเป็นมากกว่าเพื่อนก็ไม่เชิงเพราะแฟนเราก็มีเพราะฉะนั้นความคลุมเครือมันทำให้เราบ้าคลั่งได้จริงๆนะปัญหาที่สอง ของการเป็นคนคุยคือมันไม่ธรรมชาติเข้าใจไหมธรรมชาติความสัมพันธ์ฟังดีๆนะธรรมชาติของความสัมพันธ์มันคือการเดินไปข้างหน้ามันจะต้องสนิทมากขึ้นมันต้องใกล้ชิดกันมากขึ้นมันต้องเปิดเผยกันมากมันต้องลงลึกกันมากขึ้นแต่เมื่อไหร่ที่คุณกลายเป็นคนคุยคนสองคนไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์กับคนอื่นแต่ว่าเป็นคนคุยที่อยากจะรู้จักมากขึ้นนะแล้วก็ความสัมพันธ์ก็มุ่งหน้าไปใช่ไหมแต่มันมันไม่ธรรมชาติตรงที่ว่ามันไปต่อไม่ได้ เพราะบางทีคนคุยคนอื่นมีความสัมพันธ์ใช่ไหมคนที่เราคุยอยู่มีความสัมพันธ์อื่นอาจจะมีแฟนแล้วอาจจะมี committed relationship แต่เรากลายเป็นคนคุยที่ไม่สามารถที่จะมุ่งหน้าไปสู่การตัดสินใจว่าไปต่อยังไง next station แฟนไอ้นี่เราคุยได้เพราะว่าเรารู้ว่ามันไปต่อเป็นแฟนเราคุยด้วยจุดประสงค์ว่าเราจะไปต่อแต่คนคุยเนี่ยมันเหมือนกับอ่ามันไม่ธรรมชาติว่าเราจะลง station ไหน station นี้หรือว่าเราไปต่อไม่ได้โดยส่วนมากคนคุยหลายครั้งก็มีสถานภาพที่ไม่เดินหน้าเป็นแค่คนคุย เป็นแค่คนที่แอบคุยเท่านั้นเพราะฉะนั้นลองคิดภาพบันไดเลื่อนที่กำลังเลื่อนขึ้นไปข้างบนนะแล้วเราก็ยืนอยู่บนบันไดเลื่อนแล้วมันเลื่อนไปเรื่อยๆแต่ตรงบันไดเลื่อนมีประตูเหล็กกั้น มันไปต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นปัญหาของคนคุยมันมีความอันตรายหลายอย่างมากมีเคสหลายเคสที่แบบคุยกันโดยที่เราคิดไปเองว่าเรารู้จักเขาดีมากพอหรือคิดไปเองว่าแบบเออเราเราเราค่อนข้างสนิทแล้วแต่ในความเป็นจริงเราบอกไม่ได้จริงๆเพราะสถานภาพมันคลุมเครือเราเราคิดไปเองแล้วมันเป็นอันตรายเวลาที่เราเข้าใจผิดว่าเรารู้จักเขาดีเราแบ่งปันข้อมูลเราเปิดเผยตัวตนของเราเราปล่อยการ์ดของเราลงเอาจริงนะพอเจอคน friendly เยอะๆเราปล่อยการ์ดเราลงได้ง่ายมากเพราะนั้น สุภาษิตบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบสามบอกว่าจงระวังใจของเจ้าภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษนะ guard your heart คือหมายความว่าตั้งการ์ดหน่อยใส่การ์ดในในในหัวใจของเราหน่อยเพราะว่าเวลาที่เราคุยเราเราควรจะคุยโดยความที่แบบอยากจะเรียนรู้ซึ่งกันและกันเอาล่ะอยากจะให้คำแนะนำว่าเอ้ยถ้าเราเป็นคนคุยหรือถ้าเรามีคนคุยอยู่แล้วเราอยู่ในสถานภาพที่เราโสดนะ อยากจะแนะนำว่าคุยได้ ถ้าเราอยู่ในความสัมพันธ์ต้องคุยแบบกลางๆถ้าคุณแต่งงานแล้วไม่ควรจะเป็นคนคุยหรือมีคนคุยด้วยเพราะฉะนั้นการที่เราคุยกันเราต้องถามเขาเรียกว่าอย่างแรกเลย ต้องถามใจเราเองก่อน ว่า intention ความตั้งใจจริงของเราคืออะไรเราอยากจะคุยเพราะอะไรเราอยากจะมีจุดประสงค์เป้าหมายที่ชัดเจน ว่า เราจะรู้จักกันในฐานะเพื่อนหรือเราจะรู้จักกันเพื่อเรียนรู้เพื่อจะไปต่อเราเราคุยกันเราต้อง clear cut มากๆเพื่อป้องกันความเจ็บปวดบางคนเนี่ยนะพอไม่รู้ตัวว่า intention ของอีกคนนึงคืออะไรไม่รู้ตัวว่าเราคุยกันเพื่อปล่อยมันไปธรรมดาหรือป้าก็ว่าเสียเวลาคุยเสียเวลานอนเสียเวลาทำอย่างอื่นเราลงทุนคุยกับเขาไปเยอะนานมากเลยนะโดยที่ความสัมพันธ์มันงงๆเพราะฉะนั้นบางคนไม่รู้ตัวซะด้วยซ้ำว่าเราเป็นคนคุยมีมีบทความเขาเขียนว่าถ้าคุณรู้ว่าความถี่ของบทสนทนาน้อยลงเห็นว่าคุณถูกดองแชทตอบกลับช้าถ้าเกิดคุณเห็นว่าแบบเสาร์อาทิตย์ติดต่อไม่ได้หรือมีการวางเงื่อนไขโทรมาตอนนี้ได้โทรมาตอนเวลาที่ คุยไม่มีการหยอดละคุณรู้ได้เลยว่า บทสนทนาการคุยนั้นจบลงไปแล้วการคุยจริงๆเอาจริงๆการคุยมันไม่ผิดหรอกเพราะว่ามันมันคือบทสนทนาที่เราคุยกับคนทั่วไปแหละแต่เมื่อไหร่ที่บทสนทนามันเริ่มลึกซึ้งบางอย่างเราเริ่มเก็ตแล้วว่าเฮ้ยไอ้นี่มันคือความความสัมพันธ์ที่มันลงลึกแล้วนะเราดูได้ความลึกซึ้งเนี่ยเราดูได้ พี่ตัวพี่จบมาจากอเมริกาแล้วก็ปริญญาตรีจบมาทาง communication interpersonal communication เพราะฉะนั้นอยากจะบอกงี้ว่า communication บางอย่างมันเหมือนกับว่าเรากำลังลงลิฟต์เราอยากจะลงลึกใช่ไหมเราต้องลงลิฟต์แล้วลิฟต์ชั้นแรกของเราก็อยู่ชั้นล็อบบี้ล็อบบี้เนี่ยมันคือข้อมูลทั่วไปเฮ้ยเธอชื่ออะไรเกิดที่ไหนเรียนที่ไหนข้อมูลนี่นู่นชั้นลงไปชั้นลึกลงไปหน่อย บี หนึ่ง บี หนึ่ง คือข้อมูลที่ลึกซึ้งเฮ้ยเธอเอ่อพ่อแม่ทำงานเป็นข้อมูลที่ทุกคนทั่วไปจะไม่ถามกันนะนะมันจะเริ่มลงลึกแล้ว บี สอง บี สอง เอ้ยเธอคิดยังไงกับเรื่องนี้เธอเธอเห็นด้วยไหมไม่เห็นด้วย บี สาม ลงไปรู้สึกยังไงคุยคุยเรื่อง passion บี สี่ ลงไปลึกไหมความใฝ่ฝันเฮ้ยเธออยากได้อะไรในอนาคตอยากจะเป็นเริ่มคุยเรื่องอนาคตพอลงไปถึงถึงชั้นที่แบบลึกซึ้งอะ บี ห้า นะจะคุยเรื่องความลับ คุยในเรื่องที่แบบคนธรรมดาเขาไม่คุยกันน่ะเรารู้ได้เลยลองเกจดูลองวัดดูถ้าคุณรู้ว่าคุณเริ่มมีคนคุยวัดได้จากความลึกของลิฟต์ที่คุณกำลังคุยอยู่ แล้วน้องๆอยากจะให้ป้องกันจิตใจของตัวเองป้องกันความสัมพันธ์ตัวเองอย่าลงลึกไปโดยที่เราไม่รู้จุดประสงค์ของการคุย คือถ้าเกิดเราเราลงลึกแล้วจุดประสงค์การคุยคือแบบเป็นเพื่อนธรรมดานะจบนะจบเพราะว่าเราเข้าใจผิดไปเองว่าเราจะไปสู่ความเป็นแฟน next station แฟน next station คุมัน next station ไม่ใช่ปรากฏว่าคุยไปลงลึกไป passenger this is your final station please get off and check your belongings ไม่โอ้โหงงเลยนะเพราะว่าเราอุตส่าห์คุยลึกมากเลยเพราะฉะนั้นป้องกัน boundaries ขีดเส้นว่าเราจะคุยลึกขนาดไหนเมื่อเรารู้จุดประสงค์ของการคุยเพราะนั้นช่วยช่วยช่วยกันตัดสินใจเราจะไม่เปิดเผยข้อมูลลึกเราจะไม่เปิดใจคุยแบบปล่อยไป ท้ายสุดท้ายสุด ถ้าเราต้องมีการแอบ ถ้าเราต้องมีการเขาเรียกว่า แอบซ่อนบทสนทนาหรือแอบคุย การแอบคุยมันจะเป็นแบบผีผ้าห่มอะนะคุยใต้ผ้าห่มมืดๆหรือแอบคุยเป็นไม่อยากให้พ่อแม่รู้ไม่อยากให้ใครเห็นติดฟิล์ม มองข้างไม่ได้ เวลาวางโทรศัพท์ต้องวางหน้าลงหรือเดินออกไปคุยที่อื่นของพวกนี้เป็นการแอบคุยเราจะบอกได้เลยว่าการแอบคุยนั้นเป็นสิ่งที่ บ่งบอกว่ามันจะเป็นเรื่องที่ผิดเพราะฉะนั้นอยากจะอยากจะบอกว่ามันอะไรก็ตามที่คุณต้องแอบซ่อนคุณรู้ตัวแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเพราะนั้น ถ้าอยากจะคุยให้มันกระจ่างแจ้งให้มันมีคุณภาพอยากจะบอกว่าลองเริ่มคุยแล้วก็ลองเริ่ม Quality conversation หมายความว่าเวลาคุยเนี่ยเราคุยด้วยการที่อยากจะรู้จักเขาจริงๆ intention ของเราคือเราอยากจะรู้จักตัวจริง เพราะฉะนั้นต้องถามคำถามที่ดี ถามตั้งคำถาม list ไปนั่ง list มาเลยว่าเธออยากจะถามอะไรกับคนคนนี้เพื่อที่จะรู้จักเขามากยิ่งขึ้น เอาล่ะ ถามคำถามอย่าไปแบบเฮ้ยเธออย่าชอบดูหนังเรื่องอะไรไอ้นั่นถามได้เฮ้ยเธอเอ่อกินอะไรชอบอะไรไอ้พวกนี้เป็นเป็น basic มาก แต่ถ้าเกิดลองถามดูสิว่าแบบ core values อะลงลึกกับคำถามอย่างเช่น เธอทำไมเธอถึง เธอทำอย่างนี้เพราะอะไรขอเหตุผลเอ่ออะไรคือความคิดอะไรคือความรู้สึก เพราะฉะนั้นลงลึกกับคำถามไม่ใช่เพื่อลงลึกในในความสัมพันธ์นะลงลึกในคำถามเพื่อที่จะค้นพบตัวจริงของเขา แล้วก็เรียนรู้จากเขาได้มากยิ่งขึ้น ลูกสาวผมนะ ลูกสาวผมนะ คุยในในห้องคุยในแอปชื่อ House Party ไม่ผิดนะคุย House Party มีเพื่อนหลายคนเข้ามาคุย แต่มันปรากฏว่ามันเข้าใจผิดไปเองว่ามันรู้จักเพื่อนเหล่านี้ดี ลูกสาวผมเนี่ยขอไป hang out ที่บ้านเพื่อนคนนี้ถามว่ารู้จักเขาได้ยังไง บอกอ๋อก็คุยกันออนไลน์ ผมนี่อยากจะดึงผมของผมให้หัวล้านเลยนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันเข้าใจผิดว่ามันคุยแล้วมันรู้จักกันจริง ๆ แต่ในความเป็นจริง มันไม่ได้รู้จักอะไรกับเขาเลย เพราะอยากจะบอกว่าในวันนี้ถ้าคุณจะเป็นคนคุยเป็นได้นะ แต่ระวังให้หน่อย แล้วก็ป้องกันจิตใจตัวเองอย่างที่พระคัมภีร์บอก guard your heart เอาล่ะ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าขอพระองค์ทรงอวยพรผู้ฟังทุกคนจริง ๆ ที่เขานั้นจะได้แฟนที่มีคุณภาพ แล้วก็เป็นแฟนที่รู้จักกันอย่างดี แล้วก็รู้จักตัวจริงของกันและกัน ขอพระองค์ทรงให้บทสนทนาที่เรามีนั้นจะสามารถที่จะค้นพบตัวจริงของกันและกัน เปิดเผยความจริงของกันและกัน เพื่อจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดี เพื่อสร้างความเชื่อถือไว้วางใจที่ดี ขอพระองค์ทรงนำขอพระองค์ทรงให้เขาได้เจอและสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพจริงๆ พระองค์เจ้าข้าข้าพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน นี่คือ episode แรกของพอดแคสต์นะครับกับ Mustard Seed เจอกันใหม่ episode หน้า บ๊ายบาย And that's the secret recipe for love.
ติดตาม Mustard Seed Podcast ได้ทางเว็บไซต์ Mustard Seed YouTube Spotify และทุก Podcast Player ที่คุณคุ้นเคย